รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
มาที่อีกเรื่องหนึ่งฮะหัวอกคนเป็นพ่อ ลูกน้อยวัยหกเดือนปรากฏว่าไข้สูงประมาณสามสิบเก้าองศาพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลฮะปรากฏว่าหมอออกเวรไปแล้วไปเจอแต่เจ้าที่ที่เป็นผู้ช่วยหมอฮะก็ถามคุณพ่อกลับมาบอกว่าเด็กเนี่ยมีไข้หรือเปล่าเด็กชักหรือเปล่า ปรากฏว่าคุณพ่อบอกว่ายังไม่ชักครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้างั้นเนี่ยเอากลับบ้านไปก่อนแล้วค่อยมาหาหมอวันพรุ่งนี้เช้า ปรากฏว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้โหเด็กกำลังจะตายอยู่แล้วเนี่ยทำไมเจ้าที่ที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ช่วยกันที่จะรักษาหรือว่าเอาผ้าเนี่ยมาเช็ดตัวให้กับเด็กบ้างคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นิดหนึ่งครับ
ครับแล้วก็ลูกผมนะครับ ผู้ช่วยพยาบาลเตียวหนีมด ผมแบบ ลูกผมไข้สามสิบเก้าจุดห้าแล้วครับเนาะรอบแรกมาสามสิบแปดวัดไข้ยังแบบวัดเลย รอหมอถึงแปดโมงครับ เปี้ยมาไข้ไข้เฉยอ่ะเบิร์ตมา ไม่ไหนละ แล้วพี่เขาเตรียมหนียังครับเลยมาพอคนไข้ ฮะ
คนเป็นพ่อนะฮะก็ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ระบายความอัดอั้นตันใจครับเพราะว่าพาลูกชายที่ไข้สูงเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่แต่หมอออกเวรไปแล้วฮะส่วนเจ้าที่ก็ไม่มาดูเลยนะครับแล้วก็ไม่มาวัดไข้ให้กับเด็กด้วยโดยบอกให้รอหมอพรุ่งนี้เช้านะครับ คือพ่อบอกว่า
เฉยอ่ะ
พ่อเองเนี่ยก็ได้แค่อุ้มแล้วก็เช็ดตัวน้องอยู่ข้างนอกครับ
แล้วพี่เขาเตรียมหนียังครับ
ในคลิปจะเห็นได้ว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ลั่นเลยฮะคลิปนี้ครับถูกนำมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับโดยเขียนข้อความสั้นๆว่าโรงฆ่าสัตว์ชัดๆหมอไม่มีสักคนแต่มีแต่ช่วย ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะครับเข้ามาแสดงความเห็นใจกันเยอะเลยฮะถามไถ่อาการของน้องว่าเป็นยังไงแล้วบ้างแล้วก็ติติงการทำงานของเจ้าที่นะครับบางคนก็บอกว่าเคยเจอประสบการณ์เดียวกันจากโรงพยาบาลนี้นั่นแหละเจ้าหน้าที่พูดจาไม่ค่อยดีกับคนไข้อยู่แล้วฮะ
ล่าสุดทีมข่าวไปเจอกับคุณพ่อแล้วนะฮะชื่อว่านายก้าวหน้าเจริญสุนทรครับบอกว่าช่วงตีสามของเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะลูกชายวัยหกเดือนมีไข้สูงวัดไข้ได้สามสิบแปดองศาเซลเซียสตัวเองก็กลัวว่าลูกจะชักเพราะพิษไข้ครับไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้ปรากฏว่าเห็นว่าเจ้าหน้าที่หลับครับก็เรียกให้ตื่นมาดูอาการลูกชายแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าที่บ้านมียาลดไข้ไหมแล้วก็ถามว่าลูกชักไหมถ้าไม่ชักกลับบ้านมาก่อนกลับบ้านไปก่อนเช้าค่อยมาใหม่ฮะแต่หลังจากออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้ตอนตีสี่ปรากฏลูกชายยังไข้สูงฮะสามสิบเก้าองศาร้องไม่หยุดเลยคราวนี้ย้อนไปที่โรงพยาบาลนี้อีกครั้งหนึ่งตอนตีห้าเจ้าหน้าที่คราวนี้มาวัดอุณหภูมิให้แต่บอกว่าคุณต้องรอแปดโมงเช้านะรอคุณหมอมาฮะแล้วบอกว่าให้เข้าไปรอในห้องที่เคยมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดอยู่ตัวเองก็ไม่ได้พาลูกเข้าไปเพราะกลัวลูกจะติดเชื้อฮะตัวเองสุดท้ายตัดสินใจหกโมงเช้าไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่อำเภอสันทรายฮะปรากฏโรงพยาบาลนี้ตรวจดูอาการให้ยาลดไข้ทันทีครับแล้วก็บอกว่าลูกชายมีอาการขาดน้ำให้ยาลดไข้นะฮะน้ำเกลือหยอดจมูกแล้วก็เกลือแร่แล้วก็ให้กลับไปพักที่บ้านบอกว่าวันจันทร์นี้ให้มาใหม่เดี๋ยวจะตรวจหาโควิด สิบเก้า ให้ลูกชายด้วยตอนนี้ไข้ลดแล้วนะฮะเหลือ สามสิบห้าจุดแปด องศา แล้วก็ตอนนี้ร่าเริงขึ้นแล้วนะฮะส่วนที่ถ่ายคลิปเพราะต้องการเรียกร้องสิทธิการรักษาพยาบาลแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าลูกผมเป็นอะไรล่ะลองไปฟังเสียงของพ่อเด็กครับ
แต่ขึ้นไปโรงพยาบาลผม ไปไวๆหน่อยเนาะครับแล้ว มันก็ ยอมตรวจให้ครับตรวจไข้ให้น้องได้สามสิบเก้าจุดห้า จากนั้นมาก็บอกให้ เจ็ดตัวถ้าร้อนมาจักมันว่าผมก็เลยว่า อ๋อเราต้องรอจักนะครับผมก็เลยว่าถ้าเป็นลูกปี้เขาปี้เขาอันไม่ใช่ลูกปี้เขาปี้เขามารักษาหน่อยครับผมก็ว่าอย่างนี้เนาะ มันเลยยอมแดแล้วก็เอากระถางไอ้กระมังครับใส่น้ำมาเฮ้อ ก็แต่ไม่ยอมเจ็ดให้เด็กนะครับมาวางตั้งนอกหน้าโรงพยาบาลตีตามมาคลิปนะครับแล้วก็เพื่อแม่ ของลูกเจ็ดคนเดียวนะครับ
นี่ครับผู้สื่อข่าวของเราพยายามจะติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่ว่านี้ฮะให้มีการชี้แจงว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแต่จากการตรวจสอบนะฮะปรากฏว่าเราไปย้อนดู เฟซบุ๊ก ของโรงพยาบาลนี้อยู่ในอำเภอแม่แตงนะฮะเคยมีประกาศบอกว่าช่วงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิดเยอะเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเองก็งดตรวจเคสที่ไม่ฉุกเฉินนอกเวลาราชการนะฮะอันนี้เขาโพสต์ไว้ก่อนต้นเดือนมีนาแล้วนะฮะซึ่งหลายๆคนบอกว่าพอเกิดเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะมุมของโรงพยาบาลเนี่ยบุคลากรก็จำกัดเพราะว่าบางคนติดโควิดไปเพียงแต่ว่าในมุมของคนเป็นพ่อคนอ่ะคุณตวยลูกเราเนี่ยกำลังจะตายอยู่แล้วหาใครสักคนเนี่ยมาช่วยดูแลเอายาลดไข้มาให้เอาผ้ามาเช็ดตัวเนี่ยให้ไข้มันลดก็ยังดีกว่าดีกว่าคือบางคนก็บอกว่าเวลาเด็กมันมีไข้สูงอ่ะสามสิบแปด สามสิบเก้าเนี่ยต้องรีบพามาหาหมอแล้วถ้าอยู่ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะชักได้และเนี่ยฮะสามสิบเก้าองศาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วโดนไล่กลับบ้านไปอ่ะบอกว่ามาหาหมอวันพรุ่งนี้โอ้เป็นเราเราก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะนะ
อ่ะมันก็มองสองมุมนะฮะหรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของยูเซฟนะฮะที่อธิบายเรื่องของคนไข้ระดับนะฮะแดงเหลืองเขียวอย่างนี้นะครับผม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม